จริงๆเหมือนจะไม่ค่อยมีเพื่อนรุ่นเดียวกันค่ะที่โรงเรียนทัศนคติเราจะไม่ค่อยตรงกันเอ้ยน้องคนนี้เป็นดาราแล้วก็เลยเหมือนกลายเป็นจุดสปอตไลท์แล้วช่วงนั้นตอนม.1เหมือนก็จะโดนดราม่าเยอะมากก็แบบหยิ่งบ้างถือตัวตัวเองเป็นดาราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดภาพเด็ก12ต้องมาเจอแบบโดนดราม่าอะไรขนาดนั้นมันกลายเป็นเกราะเราแทนอะซึ่งทุกวันนี้พอเราโดนอะไรเรากลับแบบรู้สึกแบบเอ้ยไม่ได้เดือดร้อนอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้15ปีค่ะเข้ามาตอน3ขวบค่ะใช่ค่ะใหม่ก็งงเหมือนกันก็รู้ตัวอีกทีก็อ้าว12ปีแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะก็เหมือนมีแบบพี่ๆนักแสดงเขาก็แซวว่าแบบเนี่ยรุ่นพี่ในวงการนะอะไรอย่างเงี้ยใหม่ก็เขินๆอยู่บ้างอะ <laughs> งานแรกใหม่จำไม่ได้ว่าเป็นโฆษณาบัตรอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะเป็นของต่างประเทศแล้วก็แต่ว่างานที่ทำให้ ทุกคนรู้จักคือตัวที่สองค่ะเป็น Baby Mine ค่ะไอแม่หน่วยเกียรติผู้ชายตัวนั้นนะคะ เรารู้สึกว่าเราสามารถไปได้เรื่อยๆ หมายรู้สึกว่าคำว่าประสบการณ์มันไม่มีที่สิ้นสุดอะเราสามารถแบบเก็บไปได้เรื่อยๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าจะพูดไงดีคะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ฝึกในหลายๆเรื่องค่ะในการที่เราได้อยู่ในวงการคือเราได้ฝึกทั้งแบบความรับผิดชอบประสบการณ์เรื่อง การวางตัวต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องแบบทำมากกว่าคนที่อายุเท่าเราทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็
เรื่องของระเบียบวินัยต่างๆใช่ไหม
ใช่ค่ะเรื่องการมีวินัยอะอย่างแบบเรามีละครเงี้ยเราได้ breakdown มาเราก็ต้องท่องบทแบบให้ได้อะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าเรามาท่องหน้าเซตมันจะแบบ
อืม
อาจจะทำให้เสียเวลากับพี่ๆผู้ใหญ่คนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆเหมือนจะไม่ค่อยมีเพื่อนรุ่นเดียวกันค่ะที่โรงเรียนก็คือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรคะทัศนคติเราจะไม่ค่อยตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ใหม่ก็ ไม่สนิทกับรุ่นพี่ก็เป็นแบบพี่ๆในกองไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหม่เคยไปเวิร์กช็อปในที่หนึ่งนะคะแล้วเขาก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนให้เราฝึกการ flashback ไปตอนเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะบทเรียนนั้นเขาให้เรานึกถึงตอนที่เราอายุประมาณแบบ3 4 5ขวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้นึกว่าในตอนนั้นอะมันมีอะไรบ้างแต่ตอนนั้นใหม่กลับรู้สึกว่าเรา try to act อะแล้วตอนสุดท้ายเหมือนครูเขาก็ให้มาพูดว่าเรารู้สึกยังไงบ้างกับการที่ได้ทำบทเรียนเมื่อกี้ไปใหม่ก็บอกว่าแบบ อาจจะเพราะว่าตอนเด็กๆเราอยู่ในวงการทำให้เราไม่มี moment เหมือนเด็กทั่วไปเราเลยนึกไม่ออกว่าในช่วงเวลานั้นเราทำอะไรบ้าง มันก็ใช่ว่าเราจะไปเที่ยวสวนสนุกอ๋อในบทเรียนนั้นคือให้เราไปสวนสนุกค่ะแล้วก็ให้เรา make ขึ้นมาว่าถ้าเราเป็นตอนนั้นอะเราจะรู้สึกยังไงซึ่งตอนนั้นใหม่หาคำตอบในตัวเองไม่ได้เลยว่าเรารู้สึกยังไงซึ่งใหม่ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเป็นปัญหาอยู่นะคะ ในแบบที่เป็นเด็กวัยเดียวกับใหม่แล้วอยู่ในวงการอะไรค่ะคือ เราจะไม่มี moment ในช่วงนั้นเลย คือเหมือนเราทำงานแต่เด็กอะไรเงี้ยแต่คือสำหรับใหม่ใหม่โอเคคืออะอย่างน้อยเราไม่ได้ moment ในช่วงนั้นแต่เราได้ประสบการณ์ในหลายๆอย่างเราได้ทัศนคติที่จะดูแบบโอเคอะไรเงี้ยค่ะไม่เสียดายนะคะคือเหมือนเราได้อย่างเสียอย่างเลยค่ะเราอาจจะเสีย moment แต่เราได้ในเรื่องอื่นๆเข้ามาแทนอะไรเงี้ยค่ะบางทีใหม่ก็แบบคุยกับแม่ว่าเออนี่เราก็ถือว่าแบบ ถือว่าดีนะเราแบบเก่งในตัวเองอะคือเราสามารถอยู่ได้ตั้งแต่เด็กจนถึงทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือต้องเล่าก่อนว่า ตอนที่ใหม่เข้ามหนึ่งอะใหม่ย้ายมาตอนมหนึ่งที่ไปที่สวนกุหลาบนนท์อะค่ะแล้วเหมือนช่วงนั้นเราก็เลย เหมือนรุ่นพี่ทั้งรุ่นพี่ทั้งเพื่อนๆหรือว่าเป็นคุณครูอะไรเขาก็จะแบบเอ้ยน้องคนนี้เป็นดาราแล้วก็เลยเหมือนกลายเป็นจุดสปอตไลท์แต่คือใหม่ไม่ได้มั่นใจในตัวเองนะแต่หมายถึงว่าแบบ มันกลายเป็นจุดเด่นในณจุดนั้นนะคะแล้วทำเหมือนให้อาจจะมีบางคนอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะรู้สึกแบบ
หมั่นไส้เหรอ
ใช่ค่ะแล้วช่วงนั้นตอนมหนึ่งใหม่ก็จะโดนดราม่าเยอะมากก็แบบหยิ่งบ้างถือตัวตัวเองเป็นดาราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคือช่วงนั้นใหม่ยอมรับเลยว่าใหม่เครียดมากเพราะว่าคือตอนป.6 อ่ะใหม่ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ค่ะ แล้วพอมามหนึ่งอ่ะซึ่งด้วยความที่ใหม่อายุแค่13อะตอนนั้น12เลยสมัยเรียนไว
มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อด้วยนะ
ใช่ค่ะแล้วคือ คิดภาพเด็ก12ต้องมาเจอแบบโดนดราม่าอะไรขนาดนั้นทั้งโดนรุ่นพี่ที่โรงเรียนแขวะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่หนูไม่
ไม่โดนเขาไม่โดนถึงขนาดนั้นอาจจะโดนแค่แบบลงในทวิตว่าเนี่ยน้องใยไหมจริงๆแล้ว
โดนแซะต่าง
ใช่โดนแซะแบบเนี่ยอะไรนะ นิสัยปลอมมากอะไรเงี้ยบางทีก็ทำเป็นทักเข้ามาในไอจีแต่ว่าใช้แอคแบบหลุมอะไรเงี้ย
ๆหลุม
ทักมาถามว่าแบบเป็นอย่างเงี้ยเหนื่อยไหมคะอะไรเงี้ยเหมือนก็แบบ เฮ้ยคือเราแบบเราไม่เคยพยายามจะทำอะไรเลยเราเป็นตัวของตัวเองด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่เลยค่ะต้องขอบคุณคุณแม่เพราะว่าจริงๆช่วงนั้นใหม่เครียดมากจนถึงแบบบอกแม่ว่าแบบ ไม่เอาแล้วได้ไหมอะไรเงี้ยแต่คือหมายถึงแบบ เราไม่อยากไปโรงเรียนแล้วอะไรนะช่วงนั้นขนาดนั้นเลยค่ะแต่ว่าคือเหมือนคุณแม่ก็บอกว่าเอ้ยเราไม่จำเป็นต้องเครียดขนาดนั้นไหมเราไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดอะไรเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องเอาคำพูดพวกนั้นมาใส่ใจเราด้วยซ้ำใหม่ก็เลยอ่ะโอเคงั้นเราปล่อยแทนเราจะไม่เก็บมาคิดอ๋อแล้วก็ช่วงนั้นใหม่เป็นคนค่อนข้างแคร์ความรู้สึกค่ะก็คือเหมือนใครพูดมาเราก็จะเริ่มมาคิดแล้วแบบเอ้ย หรือว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงๆเราต้องเปลี่ยนตามที่เขาว่าหรือเปล่าแม่ก็บอกเอ้ยเราจะเปลี่ยนตัวตนตัวเองทำไมเราก็เป็นของเราเนี่ยแหละดีแล้วพอใหม่เริ่มขึ้นมสองใหม่ก็เลยเริ่มเมินก็เลยแบบเริ่มไม่สนใจคำลบๆพวกนั้นอะไรอะใช่ค่ะใหม่ขอพูดเลยว่าแบบ มันกลายเป็นเกราะเราแทนอะซึ่งทุกวันนี้พอเราโดนอะไรเรากลับแบบรู้สึกแบบเอ้ยไม่ได้เดือดร้อนอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะดราม่าที่โดนแรงที่สุดเหรอคะช่วงนั้นคือใหม่อะตอนมหนึ่งจะไม่ค่อยมีเพื่อนสนิทผู้หญิง จะมีแต่เพื่อนผู้ชายอะไรค่ะแล้วก็จะโดนหาพูดได้ไหมไม่ใช่ชอบแต่เหมือนแบบเดินออกจากโรงเรียนเนี่ยก็เดินกับพวกมันใช่ไหมคะจะโดนหาว่าแบบยายใหม่คบหลายคนบ้าง
อ่าโดนมองเข้าใจผิด
ยายใหม่แบบ แฮดอะไรอย่างเงี้ยอาจะโดนประมาณนั้นเลยค่ะแต่เราก็แบบเราก็ไปห้ามอะไรเราไปห้ามความคิดเขาไม่ได้อะใหม่ก็เลยเลือกที่จะแบบอ่ะงั้นเรื่องของคุณเลยแล้วกันคุณจะคิดอะไรคุณก็คิดไปเลยเราคงแบบไม่ไปอะไรมากแล้วมันทำให้ใหม่กลายเป็นคนที่มีความคิดโตกว่าอายุค่ะแล้วก็ ซึ่งมันถามว่ามันโอเคไหม มัน ก็ดีอย่างเสียอย่างแหละค่ะมันอาจจะดีตรงที่ทำให้เราสามารถคุยกับหลายๆคนได้รู้เรื่องขึ้นแบบมี เขาเรียกว่าอะไรอะเราสามารถคุยงานกับพี่ๆผู้ใหญ่ได้อะไรเงี้ยค่ะแต่มันก็จะเสียเรื่องที่เราอาจจะไม่ค่อยมีเพื่อนในรุ่นเดียวกัน happy happy ดีค่ะก็ เราใหม่รู้สึกว่าใหม่แบบมีความสุขกับเรื่องงานเราก็เลยเหมือนแบบโอเคเราอย่างน้อยก็มีความสุขในเรื่องงานเรียนก็โอเคค่ะเทอมนี้เกรดโอเค <laughs> เราก็เลยโอเค happy แล้วแค่นี้แหละแค่เกรดดีกับงานดีโอเคแล้วแต่จริงๆช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะแบบเหมือนเริ่มเข้าใจแล้วว่าเออใหม่ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดอะไรเงี้ยแล้วมันก็เริ่มเบาลงแล้วค่ะ
คือเราใช้เวลาพิสูจน์ตัวเอง
ใช่ค่ะ ใหม่คิดว่าแบบเวลาคือทุกอย่างเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่าง
เกาะติดวงการบันเทิงทั้งวันทุกวันที่เพจวันบันเทิง กดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมแชร์กันด้วยนะ